สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มมาอัปเดตที่ดินสวยๆแปลงสวยๆราคาถูกนะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กแปลงกระทัดรัดค่ะ พิกัดที่คลองสิบสองอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ แปลงนี้จะห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาเพียง สามกิโลครึ่งค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถนนมาโครงการนะคะ เป็นโครงการบ้านสวนเจริญสุขนะคะนั่นค่ะ ถนนเข้ามานี่ก็ประมาณ หกร้อย เมตรค่ะ ไฟฟ้าประปามีครบมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ห่างจากถนนรังสิตสามกิโลครึ่งนะคะ แล้วก็เข้ามาในซอยนะคะ เพื่อนบ้านน่าอยู่มากๆ เพื่อนบ้านน่ารักนะคะ และแล้วก็แปลงที่ติ๋มจะนำเสนอนี่ค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ แปลงนี้มีขนาด หนึ่งร้อยห้า ตารางวาค่ะ หน้ากว้าง สิบสอง เมตรนะคะเนี่ยค่ะ ที่ดินถมแล้วนะคะ จะมีบ่อด้านหลังเนาะ บ่อด้านหลังก็แปดคูณแปดเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวของแปลงนะคะ จากธงสีชมพูไปธงสีชมพูนั้นก็ประมาณ สามสิบสี่ เมตรนะคะ หน้ากว้าง สิบสอง เมตร ทำเลดีมากๆ ไฟฟ้าประปามีให้ครบและที่สำคัญนะคะ เราถมดินให้แล้ว ติ๋มอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เรามา ทำการพัฒนาโดยการปลูกต้นไม้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นการทำพิเศษให้เนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ขายถูกมากๆนะคะ ขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท โอนให้ฟรีด้วย แล้วก็โฉนดครุฑแดง เดินทางสะดวกนะคะ ใกล้อบต.แต่ตรงนี้นะคะเป็นเขตเทศบาลค่ะ เป็นเทศบาลหนองสามวังค่ะ สนใจทักด่วนค่ะอ๋อติ๋มลืมบอกไปว่าตรงนี้นะคะมีทางอบต.ทางเทศบาลหนองสามวังนะคะ ได้งบนะคะจาก ทางเทศบาลนะคะทำตรงนี้แล้วนะคะ เป็นถนนลาดยางกว้าง แปด เมตรนะคะ แต่ว่าได้งบแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้มาทำแต่ที่สำคัญมีงบแล้วแน่นอนเซ็นอนุมัติแล้วแน่นอนค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก่อนที่ราคาจะขึ้นกว่านี้นะคะ ทักติ๋มมาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่งร้อยห้า ตารางวา สี่แสนเก้าหมื่น บาท ทักติ๋มมานะคะ สวัสดีค่ะ